กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะครับก็มีข่าวมานำเสนอทุกท่านกันเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับข่าวแรกครับ Rikishi อธิบายถึงข้อความที่ให้ภาวนาถึงลูกชายเขา ในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับมีความกังวลเกี่ยวกับจิมมี่อูโซนักมวยปล้ำของ wwe หลังจากที่พ่อของเขาอย่าง Rikishi เนี่ยได้โพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียขอให้แฟนๆเนี่ยภาวนาให้ลูกชายของเขาข้อความนี้ครับทำให้เกิดการคาดเดาและกังวลในหมู่แฟนๆเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามครับความกังวลเหล่านั้นเนี่ยได้หายไปเมื่อมีรายงานว่าจิมมี่อูโซเนี่ยสบายดีจากเจ้าหน้าที่ของ wwe นะครับส่งผลให้บางคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ Rikishi บนโซเชียลมีเดียว่าทำให้เกิดความวุ่นวายโดยไม่จำเป็น ในตอนล่าสุดของพอดแคสต์ Off the TOPROPE นะครับ Rikishi เนี่ยได้พูดถึงทวิตของเขาและปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเขาได้ให้สัมภาษณ์และยืนยันว่าเขาเพียงทำในสิ่งที่พ่อคนอื่นๆก็จะทำในสถานการณ์เดียวกัน Rikishi บอกว่าพระเจ้านี่ผมถูกห้ามพูดอะไรในโซเชียลมีเดียเลยใช่ไหมทุกคนคิดว่าจิมมี่เนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลทั้งๆที่ผมแค่บอกว่าช่วยสวดภาวนาให้ลูกชายผมเท่านั้นเองเหมือนที่พ่อทุกคนก็คงจะทำเพื่อส่งกำลังใจให้กับลูกชายแต่ผมกลับโดนว่าโดนด่าเป็นอย่างมากเพียงเพราะเป็นพ่อที่อยากขอพรให้ลูกตัวเองผมได้ดูไฮไลท์ที่เขาปรากฏตัวสิ่งที่ผมได้ยินมากที่สุดก็คือเสียงของแฟนๆในสนามมันดังก้องมากความรู้สึกแบบนี้เสียงแบบนี้มันทำให้ผมย้อนไปถึงเมื่อสามปีก่อนตอนที่โซโลสกัวเนี่ยเข้ามาช่วยโรมันเลนและในฐานะของพ่อที่ภาคภูมิใจผมคงพูดถึงลูกๆของผมเสมอบนโซเชียลมีเดียดังนั้นมันเป็นค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ ในเรื่องนี้นะครับผมเองก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเช่นเดียวกันการที่พ่อจะให้กำลังใจลูกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับแต่การกระทำของ Rikishi เนี่ยมันเกินไปกว่านั้นมากๆเหมือนกับว่ามันเรียกร้องความสนใจโดยไม่จำเป็นมากกว่า ตัวเขาเนี่ยสามารถพูดได้นะครับว่าเฮ้ยทุกคนช่วยให้กำลังใจและสนับสนุนลูกชายของผมต่อไปด้วยหรือว่าพวกคุณจะต้องสนุกแน่กับสิ่งที่ลูกชายของผมจะทำต่อไปในอนาคตช่วยเป็นกำลังใจให้เขาด้วยมันมีคำพูดมากมายที่สามารถใช้ได้และไม่สร้างความเข้าใจผิดนะครับสิ่งที่ Rikishi ได้โพสต์ก่อนหน้านี้มันคือการสวดภาวนาซึ่งในทางศาสนาของฝั่งอเมริกาที่ส่วนใหญ่แล้วเป็นคริสเตียนเนี่ยการขอให้สวดภาวนาครับส่วนใหญ่มันจะมาจากเหตุการณ์ที่ไม่ปกติอย่างการเกิดอุทกภัยอัคคีภัยหรืออะไรที่แบบเป็นภัยพิบัติที่ใหญ่มากไม่ใช่สถานการณ์ที่มาให้กำลังใจกันแบบทั่วๆไปอ่ะเหมือนกับว่าเฮ้ยผมขอให้ทุกคนช่วยสวดมนต์ให้ผมด้วยนะผมกำลังจะข้ามสะพานลอยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่งี่เง่าอ่ะทุกคนและการสัมภาษณ์ล่าสุดของเขาอ่ะมันเหมือนกับการแก้ตัวน้ำขุ่นๆว่าแบบเออก็กูอยากให้กำลังใจลูกชายกูอ่ะพวกมึงคิดไปเองทั้งนั้นแหละกูไม่ได้บอกว่าลูกกูป่วยสักหน่อยมึงโง่เองอ่ะคือแบบผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ปกติสำหรับคำพูดพวกนี้ คือพ่อผมไม่พูดแบบนี้แน่ๆนึกออกปะถ้าเป็นคนทั่วไปก็จะพูดแบบว่า เฮ้ย ขอให้ทุกคนเนี่ยเอาใจช่วยลูกชายผมหน่อย ให้กำลังใจลูกชายผมด้วย นี่คือสิ่งที่คนปกติทำกันน่ะ ซึ่งผมก็มองแบบเดียวกับชาวเน็ตนั่นแหละครับ ที่รู้สึกว่า Rikishi เนี่ยมันทำให้เกิดความวุ่นวายและเกิดความสับสนโดยไม่จำเป็น เอาจริงๆ ตอนแรกที่ผมเห็นเรื่องนี้เนี่ยผมก็นึกว่าจิมมี่อูโซได้รับบาดเจ็บหรือว่าป่วยอะไรมากมาย แต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นอะไรเลยครับ แล้วก็กลับมาปรากฏตัวในมวยปล้ำได้อย่างปกติ ข่าวต่อมาครับชินสเกะนากามุระจะขึ้นปล้ำในโนอา มีข่าวว่านักมวยปล้ำ wwe อย่างชินสเกะนากามุระเนี่ยจะเข้าร่วมศึก ProWrestling โนอาที่จะจัดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะครับ โดยในวิดีโอเนี่ยได้เผยแพร่โดยทางโนอาบน X เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าชินสเกะนากามุระเนี่ยได้ประกาศว่าจะมีแมตช์ในโนอาและแมตช์ครั้งต่อไปของเขาเนี่ยจะมีขึ้นในวันปีใหม่ครับ ชินสเกะนากามุระบอกว่าโนอามันนานมากแล้ว หลังจากการต่อสู้อันน่ามหัศจรรย์ชินสเกะนากามุระจะกลับไปที่นิปปอนบูโดคันอีกครั้งในวันปีใหม่ ใครจะมาสู้กับผมมาลุ้นกันเถอะ นากามูระเนี่ยขึ้นปล้ำครั้งล่าสุดใน live show ของ wwe นะครับซึ่งพ่ายแพ้ให้กับ แอล เอ Knight อย่างไรก็ตามครับนากามูระเนี่ยไม่ได้ปรากฏตัวในรายการของ wwe เลย ตั้งแต่พ่ายแพ้ให้กับเชมัสใน Raw นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน และเจ้าตัวก็หายไปเลยโดยที่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บหรือมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับนากามูระเนี่ยเคยปรากฏตัวในโนอาครั้งล่าสุดก็คือในวันปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ในขณะที่เขายังมีสัญญากับ wwe นะครับ โดยในแมตช์นั้นเนี่ยนากามูระสามารถเอาชนะนักมวยปล้ำญี่ปุ่นที่เป็นตำนานอย่าง The Great Muta ได้ในคู่เอกของโชว์คืนนั้นนะครับ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยนากามูระเองก็ยอมรับว่าเขาตกใจเมื่อแมตช์นี้เนี่ยได้รับการอนุมัติจากทีมบริหาร เนื่องจากในตอนนั้นเนี่ยวินแม็กแมนยังเป็นเจ้าของการอนุมัติแบบนี้เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ในด้านของ เอ เจ Styles เองก็เคยปรากฏตัวในศึกของโนอาเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เขาได้สู้กับนารุมิจิ มารุฟุจินะฮะนอกจากนี้นะนักมวยปล้ำจาก เอ็น เอ็กซ์ ที อย่างจอช บริกเองก็ได้เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ เอ็น วัน Victory ของโนอาในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ในการทำงานร่วมกันของทั้งสองบริษัทเนี่ยกำลังเติบโตขึ้น ในเรื่องนี้นะครับผมมองว่าโนอากับ wwe เนี่ยกำลังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากๆในช่วงนี้ เพราะมันมีการร่วมมือกันค่อนข้างบ่อย อย่างนากามูระหรือว่า เอ เจ ที่ขึ้นปล้ำในคู่เอกของโนอาแล้วก็นักมวยปล้ำอย่างจอช บริกที่ได้เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ เอ็น วัน ของโนอานะครับซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ด้วย ถึงแม้จะไม่ได้เป็นผู้ชนะหรือว่ามีซีนอะไรมากมายนัก แต่ก็ทำให้เห็นได้ชัดเจนว่า wwe เนี่ยพยายามที่จะส่งนักมวยปล้ำของตัวเองออกไปยังค่ายต่างๆ มากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าการตลาดของ aew ที่พยายามร่วมมือกับค่ายต่างๆทั่วโลกทำให้ wwe เนี่ยต้องผูกมิตรกับหลายๆค่ายมากขึ้นนะครับ อย่างเชน่าเบสเลอร์เองก็ได้เข้าร่วมใน Bloodsport นะครับ ซึ่งเป็นค่ายมวยปล้ำอีกแบบหนึ่งในอเมริกา หรือว่าจะเป็นการร่วมมือกันที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนระหว่าง wwe และ ที เอ็น เอ นะครับ ซึ่งมีมากขึ้นให้เห็นในทุกวันนี้ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มพันธมิตรให้กับ wwe ที่จะทำมวยปล้ำให้มันขยายกว้างมากขึ้นนั่นเอง ข่าวต่อมาครับอีริกบิชอปพูดถึงคู่ต่อสู้ที่โกเบิร์กควรจะได้สู้ถ้าได้กลับมาปล้ำอีกครั้ง ในศึกใหญ่อย่าง Bad Blood นะครับมีการประกาศเข็มขัดเส้นใหม่อย่าง Crown Jewel Champion ซึ่งจะเป็นการเจอกันระหว่างแชมป์โลกทั้งสองฝั่งของ Raw และ SmackDown ซึ่งในการประกาศแชมป์ใหม่นี้ครับกุนเทอร์เจ้าของ World Heavyweight Champion ได้ออกมาปรากฏตัวระหว่างการประกาศ และในสนามวันนั้นเองนะฮะก็มีนักมวยปล้ำระดับตำนานอย่างโกเบิร์กอยู่ด้วย กุนเทอร์เนี่ยได้พูดว่าโกเบิร์กควรจะเป็นพ่อที่ดีให้มากกว่าการที่เขาเป็นนักมวยปล้ำในสมัยก่อนทำให้โกเบิร์กไม่พอใจครับและจะขึ้นไปเอาเรื่องกุนเทอร์บนเวที ก่อนที่เซมิเซนจะเข้ามาไล่กระทืบกุนเทอร์ไป เอริกบิชอปนะครับอดีตผู้บริหารของ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่โกเบิร์กเนี่ยอาจจะเกษียณเร็วๆนี้ โดยเอริกบิชอปครับอธิบายว่าหากเขาจะต้องเลือกคู่ต่อสู้คนสุดท้ายให้กับโกเบิร์กเขาจะเลือกบอนเบรเกอร์นักมวยปล้ำจาก Raw นั่นเอง เอริกบิชอปบอกว่าถ้าผมจะใช้โกเบิร์กผมจะใช้เพื่อช่วยให้ใครบางคนเนี่ยได้ก้าวขึ้นไปข้างหน้า ผมจะมองหาคนที่ดูเป็นรอง มองหาคนหนุ่ม หรือผมจะมองหาเรื่องราวที่สามารถเล่าได้ โดยที่มันไม่ต้องใช้เวลาทำรายการทีวียาวนานมากนัก คุณอาจจะใช้บอนเบรเกอร์ในกรณีนี้ เขาทำได้ดีในการสร้างชื่อมาตั้งแต่ WrestleMania ชื่อของเขาเนี่ยถูกพูดถึง ดังนั้นผู้ชมจึงรู้ว่าเขาเป็นใคร และทำไมเขาถึงได้สู้กับโกเบิร์ก ในเรื่องนี้นะครับผมมองว่ามันเป็นไอเดียที่ดีเช่นเดียวกันนะทุกคน เพราะว่าต้องบอกว่าบอนเบเกอร์เนี่ยมีสไตล์การปล้ำที่ดุดันครับ มันทำให้เรานึกถึงโกเบิร์กในตอนที่เขายังสามารถปล้ำได้อย่างเต็มที่อ่ะรวมทั้งตอนนี้เองครับ wwe ก็พยายามผลักดันเจ้าตัวขึ้นมา เพื่อให้เป็นนักมวยปล้ำแนวหน้าของสมาคม ในขณะที่เจ้าตัวเนี่ยยังอายุน้อยอยู่เลย นั่นหมายความว่าพวกเขาเนี่ยสามารถใช้งานบอนเบเกอร์ได้อีกนานครับ หากพวกเขาผลักดันไปในทางที่ถูกต้อง และด้วยการที่โกเบิร์กเนี่ยน่าจะเลิกปล้ำได้แล้ว ถ้าบอนเบเกอร์สามารถเอาชนะโกเบิร์กได้ แม้จะเป็นช่วงบั้นปลายของโกเบิร์กก็ตาม แต่มันก็ยังเป็นการสร้างชื่อให้กับบอนเบเกอร์ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าถึงแม้บอนเบเกอร์เนี่ยจะเน้นการปล้ำไปในแนวทำลายล้าง ไม่ได้มีจังหวะพลิกแพลงอะไรมาก แต่สไตล์การปล้ำแบบนี้ครับค่อนข้างที่จะหาได้ยากในปัจจุบัน เพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอ้พวกตัวทำลายล้างต่างๆของ wwe มันจะเป็นพวกตัวใหญ่ๆมากกว่านะครับอย่างบอนสโตแมนบอนสันรีด เอ โอ พี หรือ The War Raider อะไรพวกนั้น พวกนี้เนี่ยมักจะเป็นนักมวยปล้ำร่างยักษ์ซะมากกว่า แต่คนที่ดูแข็งแรงแข็งแกร่งและมีสไตล์การปล้ำที่ดุดันจริงๆแบบบอนเบรเกอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะหาได้ยากนะครับ ดังนั้นการปลุกปั้นเขาไปให้สุดทางก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกัน รวมทั้งตอนนี้เนี่ยแม้จะเป็นตัวร้ายนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากแฟนๆไม่น้อย ดังนั้นในอนาคตครับมันสามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่า คืออย่างน้อยก็ดีกว่าคาเรนคอร์สแน่ๆแหละ ข่าวต่อมาครับเคิร์ตแองเกิลได้พูดถึงปัญหาการใช้ยาเสพติดใน wwe เคิร์ตแองเกิลนะครับได้พูดถึงปัญหาการใช้ยาเสพติดใน wwe โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งเป็นปัญหาทำให้หลายคนในวงการเนี่ยเสียชีวิตจากการเสพยาเกินขนาด หรือทำลายชีวิตตัวเองเพราะว่าการติดยา เคิร์ตแองเกิลเองก็เคยมีชื่อเล่นนะครับว่าเพิร์กแองเกิลเนื่องจากเขาเคยมีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด โดยเขาได้กล่าวถึงสถานการณ์ยาเสพติดในห้องแต่งตัวของ wwe ในยุคสมัยก่อน เคิร์ตแองเกิลนะครับอธิบายว่าเมื่อผมเข้าไปในนั้นเนี่ยพวกเขามีโปรแกรมควบคุมยา แต่ว่าไม่มีใครพูดถึงมัน ทุกคนเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับไม่ได้ประกาศออกมาในห้องแต่งตัว มันเหมือนความสุขที่ซ่อนอยู่ ถ้าจะเรียกแบบนั้น แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ใช้สารเสพติดในห้องแต่งตัวและแบ่งกันใช้อย่างเงียบๆเสมอมา เคิร์ตแองเกิลเนี่ยบอกว่าถ้านักมวยปล้ำหลายๆคน พูดถึงการใช้ยาของพวกเขาอย่างเปิดเผย สิ่งต่างๆก็คงจะเปลี่ยนไป และนักมวยปล้ำหลายคนก็คงจะไม่เสียชีวิตนะครับ แถมเขายังเปรียบเทียบสถานการณ์ในปัจจุบันกับยุคของเขานะครับ โดยยอมรับว่าสถานการณ์ในวันนี้เนี่ยมันดีขึ้นมาก วิธีที่ wwe ดูแลนักมวยปล้ำในทุกวันนี้มันยอดเยี่ยมมาก พวกเขาทำให้แน่ใจว่านักมวยปล้ำเหล่านี้จะไม่ผิดพลาดและไม่ตกต่ำซ้ำรอยนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าสมัยก่อนอินเทอร์เน็ตมันยังไม่แพร่หลายอ่ะทุกคน และด้วยความรู้ของคนทั่วไปเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยมันไม่เหมือนในปัจจุบัน ด้วยตารางงานที่แน่นเอียดนะครับและการปล้ำที่หนักหน่วงทำให้นักมวยปล้ำหลายๆคนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องพึ่งยา เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยยังสามารถทำงานต่อไปได้ แล้วก็ทนกับความเจ็บปวดต่างๆที่เกิดขึ้น รวมทั้งการใช้ยาอย่างสเตียรอยด์ครับเพื่อสร้างกล้ามให้ดูดีเวลาออกทีวี ก็มีการควบคุมที่น้อยและละหลวม นักมวยปล้ำก็เลยเลือกที่จะใช้สเตียรอยด์เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีขึ้น แม้กระทั่ง Triple H เองก็เคยเป็นนักมวยปล้ำที่ใช้สเตียรอยด์เช่นเดียวกัน แต่ในปัจจุบันครับความเชื่อพวกนั้นเนี่ยได้ถูกเปลี่ยนไปแล้วทุกคน นักมวยปล้ำหลายๆคนยังคงทำงานหนักเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันมีตารางพักที่ดี มีการปล้ำที่เบาและ save ตัวนักมวยปล้ำมากขึ้นทำให้การทำงานต่างๆครับเบาลงและอาการบาดเจ็บต่างๆ ก็เบาลงด้วยเช่นเดียวกัน อย่างพวก live show นะครับนักมวยปล้ำนี้แทบจะปล้ำกันเอาฮาเลยทีเดียวทุกคน ต่างจากการปล้ำออกทีวีที่มีความจริงจังมากกว่านะครับรวมทั้งผู้บริหารอย่าง Triple H เองที่ขึ้นมาบริหารในปัจจุบัน ก็รู้ว่านักมวยปล้ำจะต้องการอะไรบ้างในการทำงาน การดูแลนักมวยปล้ำในปัจจุบันจึงแตกต่างออกไปอย่างชัดเจนจากสมัยก่อน และทำให้การทำงานในปัจจุบันเนี่ยดูดีขึ้นมากๆสำหรับนักมวยปล้ำนะครับ ข่าวต่อมาครับทุกคน Brock Lesnar มีข่าวลือว่าจะกลับมา Brock Lesnar ครับไม่ได้ปรากฏตัวใน wwe ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม และถึงแม้จะมีข่าวลือเกี่ยวกับการกลับมาของเขานะครับ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่กลับมาในเร็วๆนี้ รายงานใหม่จาก Fightful Select นะครับ อ้างจากแหล่งข่าวระดับสูงภายใน wwe ระบุว่าไม่มีแผนการสำหรับ Brock Lesnar ครับ นอกจากนี้ยังบอกว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจถ้า Brock Lesnar เนี่ยถูกนำกลับมาใช้งานในช่วงที่มีการสอบสวนของรัฐบาลกลางแม้ว่าเขาจะไม่ได้ถูกกล่าวหาโดยตรงนะครับ แต่ว่า Brock Lesnar เนี่ยก็ถูกอ้างถึงในคดีแพ่งที่ฟ้องร้องต่อวินส์แบ็กแมนและ wwe เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งคดีนี้เนี่ยรอผลจากการสอบสวนของรัฐบาลกลางอยู่ ในคดีที่มีการกล่าวหาว่าวินส์แบ็กแมนเนี่ยจัดให้พนักงานหญิงคนหนึ่งส่งเนื้อหาที่มีลักษณะทางเพศให้กับ Brock Lesnar เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของวินส์แบ็กแมนนะครับที่จะชักชวนให้นักมวยปล้ำรายนี้เนี่ยเซ็นสัญญาใหม่กับ wwe ถึงแม้จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับวินส์แม็กแมนนะครับที่จะมีการจัดให้พบปะกันระหว่างพนักงานหญิงแล้วก็ Brock Lesnar แต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ นอกจากข่าวที่ไม่มีแผนการกลับมาของ Brock Lesnar แล้วเนี่ยรายงานยังระบุถึงความพยายามของ wwe ในการทำตัวให้ห่างจาก Brock Lesnar นะครับมีรายงานว่ามีการสั่งให้ไม่กล่าวถึง Brock Lesnar ในการบรรยายหรือว่าโปรโมชั่นแม้ว่าจะมีการพูดถึง Brock Lesnar โดยโคดี้โรสและเซธ โรลลินในรายการ Raw ล่าสุดก็ตามนะครับ ในตอนแรกเนี่ย Brock Lesnar มีแผนที่จะร่วม Royal Rumble สองพันยี่สิบสี่ แต่แผนนี้เนี่ยถูกเปลี่ยนไปในนาทีสุดท้าย เมื่อชื่อของ Brock Lesnar ถูกเชื่อมโยงกับเรื่องราวที่ถูกฟ้องร้องนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าการกลับมาของ Brock Lesnar เราอาจจะต้องรอกันไปอีกยาวเลยทุกคน เพราะว่าพี่แกเนี่ยเป็นหัวข้อหลักในคดีนี้เลยนะครับ ในตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้รู้สึกว่าเจ้าตัวทำผิดนะ นอกจากว่าจะมีการตัดสินของศาลอย่างชัดเจน ว่าเจ้าตัวได้ทำผิดจริงๆ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วครับ ผมมองว่า wwe ตอนนี้เนี่ยสามารถสร้างเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมได้ โดยไม่ต้องมี Brock Lesnar wwe เนี่ยสามารถเดินหน้าไปได้ด้วยตัวเองนะครับ ถึงแม้บางเนื้อเรื่องจะยังจำเป็นต้องใช้นักมวยปล้ำเก่าๆอยู่บ้าง อย่าง ซี เอ็ม Punk หรือว่า The Rock แต่ก็ต้องยอมรับครับว่านักมวยปล้ำในปัจจุบันก็ทำหน้าที่ของพวกเขาได้อย่างยอดเยี่ยมมาก อย่างดรูว์ แมคอินไทร์ เซธ โรลลิน โรมันเรน เจอูโซ คือคนพวกนี้เนี่ยสามารถเป็นตัวหลักของค่ายได้อย่างเต็มที่แล้วในช่วงเวลานี้นะครับ และที่สำคัญคือการกลับมาของ Brock Lesnar เนี่ยมันไม่ได้สร้างเนื้อเรื่องที่ดีเท่าไหร่ ส่วนใหญ่มันเป็นเนื้อเรื่องที่แบบเป็นเนื้อเรื่องซับคนอื่นๆมากกว่า หรือเป็นเนื้อเรื่องสั้นๆที่มาโชว์ความแข็งแกร่ง ถึงแม้มันจะมีความตื่นเต้นที่ดีครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ถึงเนื้อเรื่องการแย่งกันเป็นลูกรักของโปเฮแมนกับโรมันเรนมันจะเป็นเนื้อเรื่องที่ดีก็เถอะ แต่เนื้อเรื่องพวกนั้นครับมันก็เดินผ่านตัวของโรมันเรนอยู่ดี ดังนั้นผมมองว่าตอนนี้เนี่ย wwe สามารถสร้างเรื่องราวของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งนักมวยปล้ำรุ่นเก่าๆ หรือว่านักมวยปล้ำที่มีคดีความติดตัวนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ